กลยุทธ์ที่ 12 ฉวยทรัพย์ใกล้มือ
กลยุทธ์ที่ 12 ฉวยทรัพย์แก้มือ เชนฮูโอดาเจีย ความหมาย กลยุทธ์ที่ 12 ฉวยทรัพย์แก้มือหรือเชิญฮัวต้าเจีย อังกฤษ Seize the opportunity when the enemy is in trouble จีนตัวย่อ เชนฮูโอดาเจีย จีนตัวเต็ม เชนฮูโอดาเจีย พินอิน เชนฮูโอดาเจีย เป็นหนึ่งใน 36 กลยุทธ์ในตำราพิชัยสงคราม ซาน SHI ลิวจี ของจีนโบราณหมายถึง การฉวยโอกาสจากความลำบาก หรือความวุ่นวายของผู้อื่น เปรียบเสมือนการฉวยโอกาสปล้นทรัพย์สินจากผู้ที่กำลังประสบภัยไฟ กลยุทธ์นี้มักใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการได้เปรียบจากความอ่อนแอของผู้อื่น ต้องการขยายอำนาจโดยไม่ต้องเผชิญหน้าโดยตรง หลักการ รอให้เกิดโอกาส Wait for an opportunity to arise when your enemy is in trouble. วิเคราะห์สถานการณ์ Analyze the situation and identify the best way to take advantage of it. ดำเนินการอย่างรวดเร็ว Act quickly and decisively to seize the opportunity. เตรียมพร้อมรับมือกับผลที่ตามมา Be prepared to deal with the consequences of your action. ตัวอย่างการใช้กลยุทธ์ เล่าปี่ฉวยโอกาสจากความขัดแย้งระหว่างโจโฉและอ้วนเสี้ยน allowing เขาสามารถยึดเมืองจิงโจวได้ โจโฉฉวยโอกาสจากความวุ่นวายภายในราชวงศ์ฮั่น allowing เขาสามารถก่อตั้งรัฐเว่ยได้ ข้อดี เพิ่มโอกาสในการเอาชนะศัตรู ได้เปรียบจากความอ่อนแอของผู้อื่น ขยายอำนาจโดยไม่ต้องเผชิญหน้าโดยตรง ข้อเสีย เสี่ยงต่อการถูกมองว่าเป็นผู้ขี้แพ้ อาจสูญเสียความน่าเชื่อถือ อาจต้องเผชิญกับการต่อต้านจากฝ่ายอื่น สรุป
Klutheth Shui Thrafi Ki Limu X is a controversial strategy that can be used to gain an advantage over your enemies. However, it's important to use it ethically and to be aware of the potential risks. It's also important to remember that there are often better ways to achieve your goals than by exploiting the misfortunes of others.
กล